างนะคะค่าย CP All บอกว่าหลังจากที่ขายสินค้าผ่านร้านเซเว่นอีเลฟเว่นตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่ต้องคืนกำไรสู่สังคมบ้างกับกิจกรรม CSR ดีๆ ค่ะ
ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นรณรงค์ให้คนไทยลดใช้ถุงพลาสติก ด้วยการขอความร่วมมือจากลูกค้าที่ซื้อสินค้าชิ้นเล็กๆ เช่นปากกา ถ่านไฟฉาย และอื่นๆ ลดการใช้ถุงพลาสติกโดยนำร่อง 100 สาขา และขยายเพิ่มเป็น 500 สาขา ก่อนที่จะขยายผลครอบคลุมร้านเซเว่นอีเลฟเว่นทั้งหมดกว่า 3,000 สาขา
บริษัทเราตระหนักดีว่า เรื่องถุงเนี่ยฮะเป็นเรื่องที่ทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วก็ได้ความรู้จากท่านอธิบดีนะฮะว่าใช้เวลาย่อยสลาย 450 ปีนะฮะ แล้วก็ทำให้เกิด เรือนกระจกขึ้นมาทำให้เกิดเรื่องของสิ่งแวดล้อมขึ้นมา นอกจากนี้แล้วมนุษย์เราได้ไอของถุงพลาสติก นะฮะมีส่วนทำให้เกิดโรคมะเร็งอีกอันนี้เป็นภัยอันตรายเพิ่งรับรู้มาวันนี้นะฮะครับนโยบายก็คือว่าให้ความรู้กับประชาชนนะฮะทั่วไปถึงภัยอันตรายของถุงอันนี้ที่จะมีผลกับทางทั้งโลกนี้แล้วก็ทุกคนที่เกี่ยวข้องนะฮะแล้วก็ทางบริษัทเองก็อยากจะให้ คนไทยเราทุกคนนะฮะพยายามที่ลดการใช้ถุงลง ถ้าจำเป็นขึ้นมาก็จะเอาถุงเดิมมาใช้ซ้ำนะฮะ หรือถุงเหล่านั้นเก็บมาแล้วไปขายต่อเพื่อให้เกิดการใช้ซ้ำดียุทธอีกทีหนึ่งเพื่อใช้ พลาสติกนี้ให้คุ้มค่าแต่อย่าใช้บ่อยๆใช้มากมายเพราะว่าเป็นภัยกับธรรมชาติแล้วก็มนุษย์เราในโลกนี้ครับที่ผ่านมาเราเองรณรงค์เรื่องนี้ไปทดลองว่า100 สาขานะฮะแล้วก็ไปสู่500 สาขา ด้วยให้ลูกค้าเรานะฮะพยายามใช้ถุงที่สินค้าชิ้นเล็กพยายามร่วมกันให้ความรู้ให้ไม่ใช้ถุงประหยัดปรากฏว่าได้ความร่วมมือมาดีนะฮะอยากขยายผลนี้ไปจาก100ไปสู่500 สาขาและมากกว่านี้แล้วก็อยากจะชักชวนร้านค้าคนไทยทุกคนมาลงโครงการนี้ด้วยครับเพื่อเราทั้งโลกนี้แล้วก็ประเทศไทยอยู่มีความสุขครับคลิปประกวดครั้งนี้ก็รณรงค์คิดว่า คนที่อายุ 15 ถึง 25 เป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับ ให้มีความรู้ในเรื่องถุงอันนี้ แล้วก็มีความรู้แล้วก็ตระหนักแล้วความรู้นี้จะ อยู่ในความทรงจำตลอดไปไปถึงวัยผู้ใหญ่นะฮะแล้วก็คนกลุ่มนี้จะมีการยิ่งนานไปยิ่งกระทบเรื่องเกี่ยวกับภัยของสิ่งแวดล้อมเขาเองเป็นเจ้าของโลกนี้หรือเจ้าของประเทศหรือคนที่อยู่อาศัยยาวนานจะรับผลอันนี้มากก็อยากให้เขาเป็นคนรณรงค์นะตระหนักในโครงการนี้
นอกจากนี้ยังจัดกิจกรรมประกวดคลิปรณรงค์การใช้ถุงพลาสติกอย่างมีความรับผิดชอบ ภายใต้ชื่อ คิดถุง คิดถุง ชิงเงินรางวัล 200,000 บาท ภายใต้แนวคิด ลดใช้ ใช้ซ้ำ ทำใหม่ โดยร่วมกับกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมและสมาคมผู้ดูแลเว็บไทย เชิญชวนผู้ที่มีอายุระหว่าง 15-25 ปี ส่งคลิปผ่านเว็บไซต์ www.คิดถุง.com ภายในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ โดยคณะกรรมการจะคัดเลือก 50 แนวคิด มาเข้าร่วมปฏิบัติการเสริมความรู้ก่อนตัดสิน 3 คนสุดท้ายอีกครั้ง